ต้นยางไม่มีใบ มีแต่ดอกเยอะ เป็นเพราะสาเหตุอะไร มีคุณพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ คำตอบเลยนะครับ เวลาถ้าเขาขาดน้ำขาดอาหาร เขากลัวตาย เขาจะออกดอกออกลูกครับ เพื่อที่จะสืบพันธุ์ต่อไป พืชบางอย่างขาดน้ำขาดอาหารจะเป็นลูก เช่น ยางพารา มะม่วง ทุเรียน ประมาณนี้นะครับ แต่พืชบางอย่าง ขาดน้ำขาดอาหารจะไม่เป็นลูก เช่น ปาล์มน้ำมัน อินทผลัมนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าขาดอาหารขาดน้ำนะครับ ไม่สมบูรณ์จะไม่เป็นลูกนะครับ เพราะฉะนั้นครับยางพาราง่ายๆเลยครับ เขากลัวตายเขาจึงออกดอกออกลูกนะครับ บางคนบอกว่าจะไปกรีดตัดดอก กรีดตัดดอกกรีดตัดหมากนะครับ ไม่ใช่นะครับ ยิ่งกรีดเขายิ่งเครียดนะครับ เพราะธาตุอาหารนะครับ จะต้องเอาไปแปลงเป็นน้ำยาง ช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นยางขาดน้ำขาดอาหาร จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินแห้งดินเป็นกรดดินแน่น หรือว่าชั้นข้างล่างมีหิน จะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามแต่ครับ คือต้นยางต้นนี้ขาดน้ำขาดอาหารครับ จึงทำให้เป็นดอกเยอะ เพราะเขากลัวตายครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นอยู่ในที่โนนๆหรือว่าเป็นที่ดินหินนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ และของเพื่อนๆล่ะครับ มีไหมครับแบบนี้